สดีทุกคน JUMBOH GUITAR FIRE โอ้โห ครับ สวยสดใสเนียนมากๆนะครับสำหรับ IBANEZ Japan ตัวนี้นะครับนะโอ้โหชื่อชั้นนี่ไม่ต้องบอกเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยก็คุ้นชื่อเขาอยู่แล้วนะครับนะตามที่ผมลงไว้เลยกันนะครับอ่ะโอเค ตัวนี้ Japan เลยนะครับปี 2019 เลยนะครับนะตัวนี้นี่ Japan ล้าน%ในคอนี่แบบว่าโอ้โหเผาๆเลยนะครับเผาแบบ เนี่ยฟังถึงคอ โอ้โหเป็นไงแห้งๆแกรกๆเลย นะครับอ่ะรีวิวนะครับคู่กับเจ้าตัวนี้ก็คือ MOOER GE 300 นะครับนะก็มี Sing Sing Hum แล้วก็ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวเหมือนกับพวกแบบผสมเสียงหรือว่ากับ fret อะไรพวกนี้ของเขานะตามสไตล์เขา โอ้โหคือผสมเสียงเลยนะครับอันนี้ของเดิมมีอยู่5ผสมอีกเป็น10เสียงนั่นเองเอาว่าง่ายๆเลยนะครับอธิบายกันง่ายๆเลยนะครับแก๊กบน คือ feeling เขาเล่นโคตรง่ายนะ Japan นะบอกได้เลยว่า feeling นี่แบบว่าโอ้โห คือมันเล่นง่ายเลยเห็นไหมคุณสังเกตดู และคันโยกแบบมาแบบเนียนๆเลยอ่ะนะครับคือแบบมาเนียนๆเลยนะครับแล้วตัวล่าง คือมันเด้งนะครับเป็นแบบเป็นเอ้ยถ้าไม่เห็นหัวเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมบอกเลยคุณนึกว่ากีตาร์ Strat เลยนะครับเหมือนพวก Fender Strat หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ บางคนบอกว่าเฮ้ยนึกว่า Nick Johnson นะครับไม่ใช่นะฮะนี่มันคือ Ibanez นะครับ นะครับเสียงเสริงเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหไปลองกันเถอะลองทั้งวันก็ไม่จบ นะครับ บอกได้เลย feeling โคตรดีนะครับตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าใครที่กำลังหาแบบกีตาร์ที่เรียกว่าเล่นง่ายๆแล้ว sound ได้เนี่ยผมบอกได้เลย Ibanez เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับใครบอกว่าเอ้ย Ibanez จะแหลมจะเสียง clean ไม่ได้ผมบอกได้เลยครับ Ibanez เขาทำมาเนี่ยนะครับแน่นอนครับผมนะเขาต้องพัฒนาตัวเองอยู่แล้วเขาออกรุ่น AZ พวกอะไรพวกนี้มานะครับคือมันตอบโจทย์คือกีตาร์ราคา 5-6 หมื่นเนี่ยมันตอบโจทย์แบบว่า คุณเล่นได้ทั้งแบบว่า Strat แล้วก็แบบว่า Ibanez ยุคเดิมๆแรงๆหรือแข็งก้าวหรือแบบว่า อ่อนน้อมยุ่มโยนยุ่มนวลอะไรได้หมด เห็นไหมคือได้หมดอะนะครับได้หมดเลย โอ้โหนะครับแล้ว set up เสร็จเรียบร้อยนะครับถือว่าเล่นง่ายมากๆ คือเล่นง่ายมากๆนะ คือคอเนี่ยมาคอมันเล่นง่าย แล้วดู tremolo ของเขาดูการโยกการอะไรของเขานี่แบบว่าเฮ้ย มันแบบมัน smooth มากเลย smooth มือนะ เห็นไหมมัน smooth มือเลย แล้วที่สำคัญคือเวลาเราปั่นนะครับหัวโน้ตออกแบบชัดๆเลย นะคือไม่ออกชัดเจนมาก คือถ้า เล่นช้าก็ได้เสียงนะครับเล่นเร็วก็ได้ความไวลื่นเลยนะครับ หรือว่าจะเล่นช้าๆชัดๆก็ได้ เสียงมันนวลมากละมุนละไมมากหรือว่าจะแบบว่า hardcore เอาแบบว่าแรงๆ โอ้โหมันตอบสนองคือเรียกว่าทุกการเล่นเลยนะครับเดี๋ยวนี้อัปเดตนี้ไม่ธรรมดาแล้วบอกได้เลยว่าและยิ่งตอนนี้เป็น Japan ด้วยนะครับไม่ใช่อินโดนีเซียนะครับ Japan เลยนะครับโอ้โหเรียกว่า IBANEZ Japan นี่ก็หลายๆคนเนี่ยคือชื่นชอบอยู่แล้วนะครับนะอยากจะเป็นเจ้าของจับจองแล้วตัวนี้สีแดง เนี่ย คือดูมันขึ้นมากนะคุณสะพายบนเวทีเนี่ยโอ้โหมันสีแดงก็รู้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะกลางคืนหรือกลางวันเนี่ยมันขึ้นอยู่แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันสวยเลย กล่องใบนะครับครบเลยนะครับตัวนี้นะสภาพเนี่ยเรียกว่า ให้ 99% เลยนะครับนะถือว่าดีมากเลยตัวนี้ อันนี้มาเดิมๆไม่มีโมไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไร ครับก็จัดไปนะใครอยากได้ มาจัดได้เลยนะมาจัดไปได้เลยนะครับใครอยากได้นะครับนะตัวนี้นะครับ บอกได้เลยต้องไวนะซื้อของร้านพี่จมูกจะไฟเนี่ยนะครับใครช้าใครดูก่อนดูอะไรเงี้ยโอ้โหไปแน่นอน โอเคก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับ MOOER GE 300 ตัวนี้นะครับแล้วก็สินค้าอีกหลายๆอย่างนะครับซื้อขายแลก turn ได้ turn ได้นะครับร้านนี้ turn ได้ใจดี turn ได้ยังไงก็ add มาคุยกันก่อนได้นะครับเราคงราคาก็วางไปไว้เท่าไหร่ยังไงบวกลบกันไปได้เลยนะครับอ่ะฝากไปด้วยนะครับสำหรับ IBANEZ Japan ตัวนี้สีสวยมากๆนะครับนะอ่ะจัดไปครับ